สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปของนิเคอิเช้าบ่าย บวก วี ไอ พี เช้าบ่ายประจำวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หกห้า นะคะ ตัวเด่นก็คือ หก กับ สาม ตัวรองก็คือ เก้า กับ เจ็ด เนาะ ก็ หกศูนย์ หกสอง หกสาม หกห้า หกเจ็ด หกแปด หกเก้า สามศูนย์ สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเก้า เก้าสอง เก้าสาม เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดหก เจ็ดเก้า หกสามเก้า สามหก สามหกแปด แปดสามศูนย์ สองหกแปด หกแปดศูนย์ ต่อไปเป็นจิน วี ไอ พี นี่ก็อีก วี ไอ พี เช้า ตัวเด่น เจ็ด กับ ศูนย์ ตัวรองก็คือ หนึ่ง กับ สี่ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดหก ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์หก หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ด สี่ศูนย์ สี่สอง สี่สาม สี่หก สี่เจ็ด สี่ศูนย์ หกหก เจ็ดสาม สองสี่ศูนย์ หกเจ็ดหนึ่ง แล้วก็หนึ่งเจ็ดศูนย์เนาะ ก็ขอให้โชคดีนะคะ ต่อไปเป็น นิเคอิบ่าย ตัวเด่นก็คือ สี่ กับ เจ็ด ตัวรองก็คือ เก้า กับ ห้า ก็ สี่ศูนย์ สี่สอง สี่สาม สี่หก สี่เจ็ด สี่เก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเก้า เก้าสอง เก้าสี่ เก้าเจ็ด เก้าเก้า ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าห้า ห้าเจ็ด ห้าเก้า เก้าห้าหนึ่ง ห้าเจ็ดเก้า ห้าเจ็ดหนึ่ง เจ็ดเก้าห้า หกศูนย์แปด หกสี่สอง ต่อไป วี ไอ พี บ่าย เก้ากับหก ศูนย์กับสาม ตัวรอง เก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าสี่ เก้าหก เก้าเจ็ด หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสาม หกเจ็ด หก หกหก หกเก้า ศูนย์ศูนย์ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสาม สามหก สามเจ็ด สามเก้า หกหนึ่งสาม หกเจ็ดสาม สามหกเก้า เก้าหกหก เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีทั้งสี่แนวทางนะคะ ถ้าไม่งั้นถ้าจะรูดรวมก็คือนี้ ศูนย์เจ็ดเก้า เนาะ ซื้อตามแนวทางที่เราวางไว้ถูกต้องเนาะล่ะเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ทั้งสี่แนวทางเนาะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ช่องวุ้นเส้นพารวยด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ